ถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพนะครับจตุจักรนะครับ หรือว่าหมอชิต2นะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศกันเลยนะครับ หมอชิต2นะครับ สายเหนือแล้วก็สายอีสานนะครับ นะครับป้าย บริษัทขนส่งกรุงเทพนะครับ จำกัดนะครับ จตุจักรนะครับ กับบริเวณทางเข้านะครับ ด้านบนก็เป็นทางด่วนนะครับ ที่จอดรถสำหรับผู้มารับญาตินะครับ มารับมาส่งญาตินะครับ นะครับบริษัทขนส่งจำกัดนะครับ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพนะครับจตุจักรหมอชิต2นะครับ สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับระหว่างสายอีสานนะครับแล้วก็สายเหนือนะครับ ต้องมาเดินทางที่นี่นะครับ หมอชิต2นะครับ นี่จะเป็นป้ายบอกทางเข้านะครับทางเข้าที่3ชั้น1นะครับแล้วก็จุดประชาสัมพันธ์นะครับด้านหน้าก็จะมีที่จำหน่ายตั๋วด้วยนะครับ นะครับก็เส้นทางสายภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ บริเวณนี้ก็สำหรับท่านที่มีตั๋วนะครับก็จะมาขึ้นรถนะครับสายต่างๆนะครับที่จะเดินทางไปนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ถือว่าใหญ่มากนะครับ หมอชิต2นะครับ ก็อาศัยถามเอานะครับสำหรับท่านที่จะเดินทางไปไหนนะครับถ้าไม่ทราบนะครับ ถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือว่าประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับ มีป้ายบอกชัดเจนนะครับจะไปทางไหนไปยังไงนะครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหน้าอีกครั้งนะครับหมอชิต2นะครับ ครับสำหรับหมอชิต2นะครับ หรือว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรนะครับก็ถือว่ากว้างใหญ่มากนะครับ สำหรับการเดินทางนะครับอยู่ไม่ไกลจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ประมาณ2 โล 3 โลนะครับจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มา ที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับ มีโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ บริเวณนี้เป็นทางขึ้นไปชั้น2นะครับสามารถนำรถขึ้นไปได้นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพนะครับจตุจักรนะครับหมอชิต2นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรนะครับหมอชิต2นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ